รถยนต์คือของรักของหวงที่คุณอยากให้เขาดูดี และอยู่กับคุณให้ได้นานที่สุด โดยเฉพาะน้องอุ๋งคันนี้ เป็นรถไฟฟ้าคันแรกของพี่ซะด้วย วันนี้เรามาดูกันว่า การติดฟิล์มกันรอยเพื่อปกป้องสีสวยๆของรถนั้นจำเป็นแค่ไหน แล้วต้องเลือกกันอย่างไร เพื่อให้เหมาะกับรถคุณ ทำไมต้องติดฟิล์มกันรอย รถยนต์กลายเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวันของคุณ ซึ่งขาดไม่ได้ ถ้าเราดูแลเขาให้ดี เขาก็จะดูแลเราดี และอยู่กับคุณนานนับสิบปีเช่นกัน ที่ผ่านมาพี่แทบไม่เคยทำอะไรกับรถมาก่อน เช่นแคมรี่คันนี้ ตอนซื้อมาใหม่ๆเมื่อสิบปีก่อนก็ยังเห่อ เอาเข้าคาร์แคร์เพื่อเคลือบสีอยู่บ้าง แต่สักพักก็ขี้เกียจ ผลที่ได้คือ ร่องรอยต่างๆเพียบ ยิ่งเป็นรถสีดำด้วย ยิ่งเห็นชัด บาดตาบาดใจอยู่ทุกวันเลยครับ มีคันใหม่เข้าบ้านก็ยังไม่เข็ด ก็ยังซื้อสีดำมาอีก ก็เลยว้าวุ่นเลยทีนี้ ว่าจะดูแลเขาให้ดี แบบคนขี้เกียจอย่างพี่ได้ยังไง เลือกฟิล์มกันรอยยังไงให้เหมาะกับคุณ โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอด เดี๋ยวนี้การดูแลรถเขาไปถึงไหนกันแล้วครับเนี่ย มี option เยอะจนปวดหัวเลือกไม่ถูกเลย เอางี้ พี่พาไปปรึกษารุ่นพี่ที่เชี่ยวชาญเรื่องนี้กันดีกว่า สวัสดีครับพี่นนท์
สวัสดีครับพี่เจต
ครับ
รออยู่เลย
ผม โอ้ผมอยากแนะนำให้รู้จักกับรุ่นพี่คนหนึ่ง
ครับ
ซึ่งมีความเชี่ยวชาญเรื่องนี้อย่างมาก คือพี่นนท์ครับผม
สวัสดีครับนนท์จากอบต
พี่ขอบอกเลยว่าถ้าคุณ search ใน YouTube เรื่องการดูแลรถ คุณจะเจอพี่นนท์เล่าเอาไว้เพียบ จนพี่อยากมาขอคำปรึกษาตัวเป็นๆเลยครับพี่นนท์
ครับเดี๋ยวเชิญด้านในดีกว่าเพราะตอนนี้น้องๆปฏิบัติงานด้านนอกกันอยู่อาจจะเสียงดังหน่อยเดี๋ยวเชิญด้านในครับพี่เจตครับเชิญครับ
ครับผม ครับผม พี่นนท์ครับ option ในการดูแลรถเดี๋ยวนี้มันเยอะมากจนผมปวดหัวแล้วพี่
ใช่ครับ
พี่นนท์ช่วยเล่าให้ผมฟังทีว่าคนขี้เกียจอย่างผมเนี่ยควรจะดูแลรถยังไงดีครับพี่
เอ่อเดี๋ยวเอามาเริ่มต้นจากเรื่องให้ความรู้เรื่องสีกันก่อนเลยดีกว่าไหมครับพี่เจที่เราวัดกันเนี่ยร้อยสิบไมครอนถึงร้อยสามสิบไมครอนเนี่ยมันไม่ได้มีเฉพาะเนื้อสีอย่างเดียว
แล้วครับพี่
มันมีองค์ประกอบหลายชั้นนะครับ
เอ้าเหรอ
ใช่มันมีสีรองพื้นอีกสีจริงอีกแล้วก็มันมีแลกเกอร์อีกเครื่องวัดที่เราวัดกันเนี่ยมันสะท้อนจากวัตถุจนถึงชั้นบนสุดเพราะฉะนั้นมันรวมมาเหมากันมาหมดเลยพี่
อืม อ๋อ
ดังนั้นการวัดสีแบบเนี้ยไม่ได้เป็นตัวบ่งบอกว่าแลกเกอร์เราจะหนากว่าหรือบางกว่านั่นเอง
อืม
ประมาณการได้พี่เจตว่าบนแลกเกอร์เราเนี่ยหนาอยู่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ไมครอนเท่านั้นเองเออ
อ๋อครับผม
ไม่ว่าหนาหรือบางปัญหาเท่ากันครับ
โอ้เหรอ
<laughs> ไปเจอสะเก็ดหินพรุนเหมือนกัน
อื
ไปใช้งานผิดประเภทไปล้างผิดประเภทเกิดปัญหาเหมือนกันการดูแลสีรถนะครับก็คล้ายๆกับการดูแลผิวพรรณเรานั่นเองคือก่อนที่เราจะไปทาครีมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องมีการอะไรก่อนนะขัดสีฉวีวรรณผิวก่อน
ม อืมครับ
ให้มันเรียบเนียนให้มันขาวผ่องนะครับแล้วพี่เจสังเกตไหมครับรถที่มาเมื่อกี้รถใหม่ป้ายแดงออกจากโชว์รูมมาเนี่ยคือเป็นคลื่นขรุขระขุ่นๆมันเป็นการ drop ความเงาพี่เจ
อืม
เราเรียกมันว่าผิวส้ม
ครับผม
นะครับดังนั้นเนี่ยในการเตรียมผิวเนี่ยมันมีหลายศาสตร์หลายขั้น ถ้าจะเอาขั้นสูงๆแล้วก็เรียกว่าการปรับผิวส้มคือเอาตรงโหนกโหนกขุ่นๆเนี่ยให้มันตื้นลงหน่อยมันจะดูคมเป็นกระจกดูสวยมากเลย
อื
กลับมาเปรียบเทียบกับผิวพรรณก็หมายความว่าไงครับ ผิวพรรณเรียบเนียนขาวผ่องละ
อืม
แต่ยังไม่มีอะไรปกป้องมันนะ
ครับผม
ทีนี้เราก็มาคุยกันเรื่องการดูแลสีรถนะครับ ที่นิยมในปัจจุบันนะครับพี่เจตก็จะมีสองแบบอ่ะคือหนึ่งคือการเคลือบแก้วเคลือบเซรามิก ถ้าเปรียบเทียบระหว่างเคลือบเซรามิกก็เหมือนเราทาครีมกันแดด เคลือบแก้วเนี่ยมีข้อดีนะครับก็คือว่าราคาเริ่มต้นเนี่ยค่อนข้างถูก เราทาครีมครั้งเดียวอยู่ไม่ได้ทั้งชีวิตนะครับ
เออจริงด้วยพี่
ใช่ไหมฮะ
เห็นภาพเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเคลือบเซรามิกที่ดีเนี่ยมันจำเป็นต้องมาทำซ้ำทำบ่อย แก้ปัญหาเก่าแล้วก็บำรุงเข้าไปใหม่ หรือเคลือบซ้ำนั่นเองก็จะต้องเสียเวลาพอสมควรนะ
อืม
เวลาที่เข้ามาเจอกันทุกหกเดือน เสียเวลาทีห้าหกชั่วโมง
อ๋อเหรอครับพี่
อืม อันที่สองนี่ก็คือการติดฟิล์มใสกันรอยทั้งคันนะครับ ดังนั้นนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเวลาก็น่าจะเหมาะกับฟิล์มกันใสกันรอย การติดฟิล์มใสกันรอยเนี่ยเหมือนเราอะไรฮะใส่เสื้อแขนยาวใส่ถุงมือคือฟิล์มใสกันรอยเนี่ยมีอยู่สามประเภทนะครับ ก็จะมี พี วี ซี นะครับ ที พี เอช แล้วก็ ที พี ยู ซึ่งปัจจุบันใน พี วี ซี เนี่ยน่าจะเอาไปแล้วครับพี่เจตเพราะว่ามันมันตัวเนื้อฟิล์มมันเนี่ยมันไม่ให้ตัว
อ๋อเหรอครับ
ที พี เอช ก็ Thermoplastic Polyurethane นะฮะตัวเนี้ยราคาย่อมเยา
อืม
ดังนั้นเพื่อนๆที่อยากจะได้ฟิล์มดีๆก็มองหาฟิล์ม ที พี ยู กันก็คือ Thermoplastic Polyurethane ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น trick ง่ายๆสี่องค์ประกอบ เวลาเพื่อนๆจะไปเลือกฟิล์มนะครับว่าฟิล์มที่เราติดตั้งเราเนี่ยคุณภาพประมาณไหนนะครับ พี่เจลองดูนี่สิครับ
ครับ
สี่หลอดเนี่ย ที พี ยู หมดเลยครับ
ผมดูไม่ออกเลยพี่
มัน ที พี ยู หมดเลยแต่พี่พี่เจเห็นไหมมันมีความใสต่างกัน
อ๋อครับ
เห็นไหมครับ ตัวนี้จะค่อนข้างมีความใสที่สุดเลยใช่ไหมครับ
อืมครับ
มันจะส่งผลยังไงครับนี่ผมทำมาให้เพื่อนๆดูแล้วก็พี่เจดูนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งไปแล้วนะครับ พี่เจเห็นไหมครับว่า ฟิล์ม ด้านขวาเนี่ยจะมีความเข้ม
อืม
จากแผ่นผลิตมากกว่าตรงกลางแล้วก็ซ้ายมือ
ครับผม
อย่างเห็นได้ชัดเลยเห็นไหมฮะ
ครับ
นี่เพราะอะไรครับ เพราะว่าตัวพลาสติกเนี่ยมันใส พอมันใสมากไม่ใช่ว่ามันเข้มกว่านะครับ เพียงแต่ว่ามันใสกว่าดังนั้นมันถึงขับสีของอะคริลิกได้ชัดเจนขึ้น
อืม
เมื่อไปติดกับบนสีรถเป็นยังไงครับ โอ้รถ byd Seal สีดำเนี่ยมีเมทัลลิกด้วย
อืม
มันจะขับเมทัลลิกออกมาได้ชัดแบบคมสวยเป็นกระจกเลยวิ่งเลย
วิ้งเลยใช่ไหมพี่อืม
การคืนตัว คือเจ้าตัวนี้เป็น ที พี ยู ทั่วไปครับพี่เจตหลังจากที่เรายืดนะครับเพื่อนๆลองมาดูใกล้ๆนะครับ หลังจากที่เรายืดให้รู้สึกว่าจนเหมือนฟิล์มมันจะขาดแล้วครับ เราเรียกว่าจุดตึงขาดนะครับ เมื่อเราปล่อยออกมาเนี่ยฮะ ตัวนั้นฟิล์มมันจะบิดงอแบบนี้
อืมครับ
เห็นไหมครับ มันจะคืนตัวนะครับ แต่ใช้เวลาสักสักระยะหนึ่งทีนี้เรามาทดสอบฟิล์ม ที พี ยู อีกประเภทหนึ่งนะครับ ดึงเหมือนกันนะครับ ให้เหมือนจุดตึงขาดเหมือนกันนะครับ เมื่อเราปล่อยเป็นไงครับ พี่เจลองดู
อุ้ย โหผิดกันเลยพี่
ผิดกันเลยครับ
เออ
ฟิล์ม ที พี ยู เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เป็นอีก trick หนึ่งที่เวลาเพื่อนๆจะไปเลือกฟิล์มใสกันรอยเนี่ยก็เอา trick พวกนี้ไปไปเล่นได้
ครับ
การฟื้นฟูริ้วรอยด้วยตัวเอง รถสีดำเรากลัวรอยขนแมวใช่ไหมครับพี่เจ
ครับ
ตอนนี้มันมีเทคโนโลยีใหม่ๆที่เราเรียกว่าเอ่อ instant healing คือการฟื้นฟูริ้วรอยด้วยตัวเองเหมือนกัน แต่ไม่ต้องรอความร้อนแล้วเร็วมาก
อืม
พี่เจตเอาแปรงขูดเล่นเลยครับเนี่ยระหว่างฟิล์มปกติทั่วไปกับฟิล์มที่พี่เจตกำลังจะใช้ครับ
ครับ
ขูดสองฝั่งเลยครับให้พร้อมกันเลยครับ จะได้เท่าเทียม สังเกตไหมครับพี่เจตหลังจากที่เราขูดไปแล้ว ฝั่งขวาฟิล์มที่พี่เจตกำลังจะใช้มันค่อยๆคืน
เฮ้ยพี่โอ้โหมหัศจรรย์มากๆเฮ้ยมันหายไปจริงๆนะพี่
ด้วยตัวเองแล้ว เออ ใช่ครับ อันนี้มันเป็นเทคโนโลยีใหม่
อืม
ด้านเนี้ย ถ้าจะทำให้หายก็ไม่ยากครับ เอาไปตากแดดไว้ หรือใช้ไดร์ร้อนเป่าก็หาย
อืม
แต่เทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมันทำให้การฟื้นฟูริ้วรอยด้วยตัวเองเนี่ยเร็วมากและไม่ต้องรอความร้อนเลย
อืม อ๋อเหรอครับพี่เฮ้ยเจ๋งว่ะ
อันนี้ก็สามารถเอาไปทดสอบเวลาเพื่อนๆจะไปเลือกฟิล์มได้เหมือนกัน
อ๋อ
อ่า
เอาไอ้นี่ไปตะไบรถชาวบ้านเขาเลยใช่ไหมพี่
ไปได้เลยใช่ครับ ใช่ครับ <laughs> แต่อย่าไปทำบ่อยนะครับพี่เจ มันมีโควต้าอยู่สิบห้าไมครอน
อ๋อโอเคครับ
เพราะเพื่อนๆไม่ต้องไปลองกับฟิล์มตัวเองบ่อยๆนะครับขูดเล่นขูดเล่น ขูดบ่อยๆทุกวันทุกวันเสียหายได้นะครับ เดี๋ยวมาทดสอบอีกสักอย่างก็แล้วกันครับพี่เจตเพื่อนๆครับ ก็คือการทนมลภาวะได้อย่างไรนะครับ เผื่อว่าไปเจอแล้วยางมะตอยคราบน้ำจะล้างออกง่ายหรือไม่นะครับ ให้ดูเลยนะครับ สังเกตนะครับฟิล์มที่พี่เจตใช้เนี่ยมันจะยุบลงไปเลย ก็คือตัวเมจิกนี่ไม่ติดเลย
อืม ครับผม
เราเรียกเทคโนโลยีนี้ว่า Oleophobic Effect
อืม
คล้ายๆหน้าจอโทรศัพท์ของพี่เจตนั่นแหละครับ
อ๋อครับ
เวลาเราลื่นๆ
อ่า
ทัชสกรีนแล้วลื่นๆคราบนิ้วมือไม่ติดเช็ดออกง่าย เทคโนโลยีเดียวกัน
อืม
อันนี้เพื่อป้องกันมลภาวะ
ครับตัวนี้น่าสนใจมากเลยครับพี่
ตัวนี้เป็นที่นิยมที่สูงสุดเลยในร้านเรานะครับ เพราะว่าตัวนี้คือ Luxury Series นะครับ จากค่าย เอ พี เอฟ เบสฟิล์มคือ ยู ที แอล ของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ตัวนี้ใสมากพี่เกศพี่เจสังเกตไหมครับนี่ฮะ
ตัวไหนครับ
ใสมากนี่คือ
อ๋ออันนี้ใสที่สุดเลยใช่ไหมพี่อืม
ยูทีแอลใสที่สุดเลยใช่ครับ คืนตัวก็เร็วที่สุด รวมถึงการทนมลภาวะก็ดีเยี่ยมด้วยนะครับ นั้นตัวนี้ต้องบอกว่าที่สุดของที่สุดละ
อืมครับผม
อืมเทคโนโลยีในการผลิตของเขาการใช้การสเปรย์ไม่ใช่โลเข้ามานะครับ คือมันเป็นเครื่องจักรที่ทันสมัยมากที่สุดในการผลิตฟิล์มใสกันรอยละนะครับ การ คิว ซี ของเขาใช้กล้องระดับ สิบสอง เค ครับพี่เจต
อืม
จับกันเลยสามตัว แล้วก็ให้ฟิล์มวิ่งผ่าน เพื่อจะซูมหาตำหนิของฟิล์มในการ คิว ซี แต่มันยังไม่จบแค่นี้ เพราะว่า ฟิล์มดีอย่างเดียวมันไม่พอ ไม่งั้นพี่เจตคงจะเอาฟิล์มไปติดที่รถตัวเองได้แล้ว ถูกต้องไหมครับ
จริงครับพี่และเนี่ยแหละเป็นเรื่องที่ผมปวดหัวมากๆพี่ว่าแล้วผมจะเลือกช่างติดฟิล์มกันรอยยังไงดี
ครับ
เพราะว่าบางคนเล่าให้ผมฟังว่าเฮ้ยติดวันเดียวก็เสร็จ
ครับ
บางคนบอกว่าติดเป็นอาทิตย์
ครับ
แล้วช่างติดฟิล์มที่ดีเราควรเลือกยังไงครับผม
ผมเชื่อว่านะครับ ผลิตภัณฑ์เดียวกัน แต่ช่างฝีมือต่างกันนะครับ ผลลัพธ์ออกมาไม่เหมือนกันครับพี่เจตครับ เมื่อกี้ที่เราเนี่ยพูดถึงเรื่องการเตรียมผิวตั้งแต่ตอนต้นจำได้ใช่ไหมครับ ว่าขัดสีฉวีวรรณยังไงผิวเราเรียบเนียนขาวผ่องเนี่ยแหละ ถ้าบนสีรถเนี่ยปรับผิวส้มแบบนี้เราใช้เวลาหนึ่งวันเต็มๆเลยครับยังไม่ทันได้ติดฟิล์มเลยครับ
ใช่ไหมพี่
เพื่อให้แลกเกอร์ของเราเนี่ยออกมาคมเงาสวยก่อนนะครับติดฟิล์มจริงๆเนี่ยวันเดียวจบได้ไหมจบได้ครับแต่พี่เจตอย่าลืมนะครับมันมีรายละเอียดชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะครับติดฟิล์มไปแล้วเนี่ยครบทุกจุดหรือเปล่า แต่ฟิล์มที่ทำออกมาเนี่ยเผื่อพับเผื่อชิดหรือเปล่าติดแบบละเมียดละไมครบทุกจุดเนี่ยเต็มที่ก็สองวันก็จบแล้วครับไม่นานนะครับแต่มันก็ไม่จบแค่นั้นอีกนะครับพี่เจตเพราะว่ารถเรามันไม่ได้มีแค่สีรถนะครับมันมีอะไรฮะพลาสติกรอบคันเราก็จะมีการเคลือบเพื่อบำรุงเพื่อปกป้องมันด้วยมีห้องเครื่องตัวพลาสติกให้มันเวลามันโดนความร้อนแล้วเนี่ยมันไม่กร้านมันไม่แตกมีภายในห้องโดยสารเบาะพลาสติกคอนโซลแผงข้างนะครับมีกระจกมีล้อแม็กเพื่อให้เวลาเราขับรถไปมีคราบสนิมผงเบรกเนี่ยติดแล้วเนี่ยมันจะไม่ทำให้เกิดสนิมบนล้อแม็กดูแลให้ทั้งหมดไม่เฉพาะสีรถเท่านั้นครับ
ว้าวเซอร์ไพรส์มากเลยนะพี่
จึงจำเป็นต้องใช้เวลามากกว่าสามวันแน่นอนฮะอย่างน้อยๆก็มี
อืม
สี่ถึงห้า วันเราดังนั้นรถที่พี่เจตจอดไว้เนี่ยก็จะมีห้าวันอย่างน้อยครับ
อืมโหฟังแล้วผมเพิ่งรู้นะครับพี่ว่าเฮ้ยการดูแลรถด้วยการ wrap แค่เนี้ย
ครับ
มันมีรายละเอียดเยอะขนาดนี้
ใช่ครับ
ยังไงผมขอฝากพี่นนท์ช่วยดูแลน้องอุ๋งผมหน่อยนะครับ
ได้เลยครับแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวมาดูผลงานกันครับพี่เจตครับ
โอเคครับพี่ หลังจากรอมาที่นึงแล้วไปดูกันครับว่าเป็นยังไง ว้าว สวยวิ้งเลยครับผม
อันดับแรกมาดูก่อนเลยครับพี่เจต สีดำ BYD Seal คันนี้มันมี metallic ถูกไหมครับ
ครับ
metallic ยังอยู่ครบเลยเห็นไหมฮะ
เออ
ด้วยความที่เนื้อฟิล์มมันใสจัดครับพี่เจต
ครับ
เนี่ยคือความเงาของมันก็หลังจากที่เราปรับผิวส้มไปด้วยเนี่ยมันเลยทำให้งานคมออกมาขนาดนี้นะฮะ
ครับ อืม
แล้วก็เทคนิคการติดตั้งพี่เจต สังเกตดูรู้ไหมว่าติดฟิล์มแล้ว
ดูไม่ออกเลยพี่
จะต้องมาสังเกตตามมุมอย่างเงี้ย
เออ
จะมีมุมนิดนึง
ครับ
ว่าเออเป็นช่องว่างระหว่างตัวฟิล์มกับตัวสีนะครับนิดเดียวเท่านั้นเองที่เราถึงจะสังเกตได้ว่าติดฟิล์มแล้วนะครับไปดูกันต่อครับ
อืมอืม ครับ
พวกนี้เราติดทั้งหมดแล้วนะครับ ตัวมือจับนะครับขอบนอกนี่ติดเรียบร้อยนะครับคิ้วพวกนี้เราติดให้เรียบร้อยครับพี่เจต กาบเสานะครับเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราติดทุกจุดจริงๆด้านในรอบที่แล้วที่พี่เจตมาจำได้ไหมครับเรื่องการเคลือบเก็บ
ครับผม
แล้วพี่เจตลองเอามือสัมผัสดูครับ
ครับผม
ลูบดูเป็นยังไงบ้างเอ่ย
โอ้เรียบเนียนมากเลยพี่
ตัวเนี้ยจะกันพวกอะไรฮะพวกมลภาวะต่างๆใส่กางเกงยีนหรือครีมกันแดดสาวๆเนี่ย
อืม ครับ
พวกเบาะพวกนี้ป้องกันได้ดีมากครับพี่เจตครับ
ครับผม
แล้วก็ตัวเบาะก็จะดูมีความเข้มขึ้นเห็นไหมครับแล้วก็ไม่เงา
ครับ
นะครับเหมือนพวกแว็กภายในตามปกติคือชุดนี้เป็นการเคลือบภายในพรีเมียมเลยครับพี่เจต
อืมครับ
อ่าส่วนด้านในก็มีการติดฟิล์มให้ทั้งหมดนะครับที่เป็น ชิ้นเงาต่างๆนะครับ กาบข้างนะครับ ปุ่มเกียร์นะครับ แล้วก็ปุ่มกดบริเวณพวงมาลัย
อือฮึ
นะครับอ่าอันนี้ก็คือติดให้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ฟิล์ม Luxury Series ตัวนี้อายุการใช้งานสูงสุดถึง หก ปีนะครับ เรารับประกันให้ สี่ ปีเต็มนะครับ แล้วก็การดูแลหลังการขายเนี่ยเราจะมีนัดกันทุก หก เดือนให้พี่เจตเข้ามาเพื่อเราจะมีเก็บรายละเอียดแล้วก็บำรุงหน้าฟิล์ม
ครับ
เดิมๆผมก็ว่าสวยแล้ว นี่สวยวิ้งขึ้นไปอีก แถมดูแลง่ายขึ้นเยอะ เหมาะกับคนที่ทั้งขี้เกียจและใช้รถอย่างไม่ระวังอย่างพี่มากเลยครับ
ต้องขอบคุณพี่นนท์มากนะครับทั้งให้ความรู้ดีๆนะครับแถมยังดูแลน้องอุ๋งเป็นอย่างดีสวยวิ้งเลยครับผมถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมและอยากคุยกับพี่นนท์สามารถดูข้อมูลได้จากคอมเมนต์ด้านล่างครับผมขอบคุณพี่นนท์มากนะครับสวัสดีครับ
ครับครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
คุณคิดยังไงกับการดูแลรถแบบคนขี้เกียจในคลิปนี้ช่วยคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังบ้าง ถ้าชอบช่วยกดไลค์และแชร์เพื่อนคุณโดนด้วยกัน แล้วกด subscribe และสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนพบกันใหม่ พี่เจตจาก DedTongDon สวัสดีครับ